มาเด้อจ้าพี่น้อง บัดนี้มากินราดหน้าหมี่กรอบนำกัน แอลเอาเส้นบะหมี่ของเยอรมันจ้ะ มาเฮ็ด มาต้มแล้วก็มาทอดกรอบๆ ใช้ได้อยู่จ้าเพื่อนๆ จ้า นี่ล่ะมากินนำกันเด้อ บัดนี้เมื่อยมาอิหยังก็แซ่บจ้าเพื่อนๆ จ้า มา มา มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มากินราดหน้าหมี่กรอบนำกัน แอลใช้เส้นบะหมี่ของเยอรมันจ้า แซ่บเนาะ โอ้ย เฮ็ดงานมาเมื่อยมา อยากกินหยังก็ได้กินเด้พี่น้อง เห็นบ่ ราดหน้าหมี่กรอบ แซ่บคือกันจ้ะ มันจะเป็นแป้ง เส้นแป้งไข่แหม เส้นสเปซเเขาเจ้าเอิ้นกันนะ แซ่บ แซ่บเด้อพี่น้อง นี่จ้า มันจะเป็นเส้นแบบนี้เด้ มันจะเป็นเส้นสเปซเนาะ มันจะเป็นเส้นสำเร็จรูปมาแบบนี้แล้ว มันจะมีแบบแห้งแล้วก็แบบสด เอาไปซื้อแบบสดมา นี่ แล้วเอามาทอด ต้องใช้เวลาจักหน่อยจ้า ให้มันกรอบ กินแทนหมี่กรอบบ้านเฮาได้อยู่จ้า ก็ใช้ได้นะ บ่มีคะน้า แต่ก็ใส่โคราบี เออ ไม่ใช่โคราบี บรอกโคลี แซ่บ โบ้ย มื้อนี้กินกับไวน์ขาวเลยพี่น้อง ดื่มไวน์ขาวกับราดหน้าหมี่กรอบ โอ้ย เข้ากันมากๆ มากเลย โบ้ย แล้วเนื้อสันคอหมูหมักไว้ ช่วงนี้เริ่มจะหนาวแล้ว <coughs> บางมื้อก็หิมะก็จะลง บางมื้อเกล็ดน้ำแข็งก็จะลงจ้ะ ทางบ้านแอล อีกบ่โดนดอก ถ้าอากาศเป็นจั่งซี้แอลก็ต้องหยุดงานจ้ะ ครับ อ้าว ถามว่าคิดฮอดบ้านบ่ ก็คิดฮอดอยู่เดะจ้ะ แต่ว่าก็ไปบ่ได้เนาะ ช่วงหน้าร้อนแอลก็เฮ็ดงาน ช่วงหน้าหนาวนี่ก็ต้องเบิ่ง ต้องเบิ่ง ต้องเบิ่ง ต้องดูแลท่านขุนนำนั่นล่ะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนี่เพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่ได้ 82 83 แล้วจ้ะ ความจำเพิ่นก็บ่ค่อยจะดีปานใดเนาะ แต่เอาออกไปเฮ็ดงานทุกมื้อนี่ ก็คือว่าเอาไปเป็นหมู่กันล่ะจ้ะ ไปเป็นหมู่กัน ยายผัก ช่วงหน้าหนาวนี่ท่านขุนมักเข้าโรงบาล แอลก็เลยกลับเมืองไทยบ่ได้ เพราะบ่รู้ว่ามันจะเกิดอิหยังขึ้นเนาะ อยู่นำเพิ่นสบายใจดี ดูแลเพิ่นไป รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เพื่อสุขภาพและมิตรภาพค่ะ